สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุน ช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สำหรับด้านการงานในปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานอยู่อย่างตลอด แต่อยู่ในทิศทางที่ดี และมีแนวโน้มที่จะเจริญรุ่งเรือง และมีโชคลาภที่เกิดจากด้านการงานทำให้ด้านการงานโดดเด่นและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สำหรับดาวพฤหัสหลังวันที่ 30 เมษายน โคจรสถิตภพวินาศ แต่อยู่ในสภาวะที่สามารถจะผลักดันให้ด้านการงานไปสู่ทิศทางที่ดีได้ การงานด้านต่างประเทศจะดีอย่างมากๆ สำหรับด้านการงานช่วงกลางปีและช่วงปลายปีอยู่ในสภาวะที่ชะลอตัวลงแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดี อีกทั้งดาวที่โคจรในจักรราศีที่มีตำแหน่งดาวเป็นทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์อีกหลายดวง ส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สำหรับด้านการเงินก็อยู่ในทิศทางที่ดี มีโอกาสที่จะเกิดโชคใหญ่ด้านการเงินตลอดทุกๆเดือน ส่งผลให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความสุขและเบิกบานไปจนตลอดทั้งปี สำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีจะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรแก่ชาวลัคนาราศีเมถุน เชิญรับฟังคำพยากรณ์ได้ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนคือดาวจันทร์สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงนี้สภาวะด้านการเงินยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง ทั้งโชคลาภด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินยานพาหนะ โชคด้านการเงินที่มาจากด้านธุรกิจการหมุนเงิน และโชคลาภด้านการเงินที่มาจากธุรกิจด้านการงานยังส่งผลดีแก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง ช่วงที่ดีที่สุดสำหรับการลงทุนด้านธุรกิจการเงินระยะ 4 เดือนนี้ สำหรับเดือนกันยายน ช่วงที่ดีที่สุดคือวันที่ 15 กันยายน ถึงวันที่ 21 กันยายน และช่วงวันที่ 24 กันยายน ถึงวันที่ 27 กันยายน สำหรับช่วงที่ดีที่สุดของเดือนตุลาคมคือช่วงวันที่ 13 ตุลาคม ถึงวันที่ 18 ตุลาคม และวันที่ 21 ตุลาคม ถึงวันที่ 25 ตุลาคม สำหรับช่วงที่ดีที่สุดของเดือนพฤศจิกายนคือวันที่ 9 พฤศจิกายนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนและวันที่ 8 พฤศจิกายนถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนสำหรับช่วงที่ดีที่สุดของเดือนธันวาคมคือช่วงวันที่ 6 ธันวาคมถึงวันที่ 11 ธันวาคม และวันที่ 15 ธันวาคมถึงวันที่ 19 ธันวาคม ช่วงวันและเวลาที่กล่าวไว้นี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆเดือน การลงทุนธุรกิจด้านการเงินและรายได้ด้านการหาเงินจะดีเป็นอย่างมากทั้งนี้เพราะดาวจันทร์เป็นดาวที่โคจรเร็วโคจรครบ 12 ราศีภายใน1เดือนดังนั้นรายได้ด้านการเงินมักจะมาจากความหมายของภพต่างๆที่ดาวจันทร์โคจรผ่าน สำหรับช่วงที่กล่าวไว้จึงเป็นช่วงที่ดีที่สุดสรุปด้านการเงินช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนคือดาวพฤหัส สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะนี้ด้านการงานด้านต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างถิ่นแดนไกลหรือไปทำงานต่างประเทศจะเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากช่วงหลังวันที่ 5 ธันวาคมดาวศุกร์เจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชค ทำให้ระยะนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่รอดพ้นจากหายนะทั้งปวง อีกทั้งยังส่งผลดีด้านการงานทำให้ช่วงเดือนธันวาคมนี้ด้านการงานเจริญรุ่งเรืองขึ้นมากกว่าเดิมธุรกิจด้านการงานด้านต่างประเทศยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนระยะปลายปีช่วงเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนคือดาวพฤหัส สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมสำหรับคนโสดระยะวันที่ 9 พฤศจิกายนถึงวันที่ 5 ธันวาคมดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีช่วงนี้จะได้พบรักแท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อนเป็นความรักที่ราบรื่นโดยปราศจากอุปสรรคและปัญหาใดขัดขวางคนที่ได้พบจะมีฐานะดีเป็นหลักเป็นฐานและให้ความรักเข้ากันได้กับญาติพี่น้องของเจ้าชะตาเป็นอย่างดี คนที่ได้พบถ้าเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนจะดีเป็นอย่างมาก ถ้าได้แต่งงานชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่น อุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงาน และจะได้อยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้ด้านความรักจะพัฒนาและมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้นมากกว่าเดิม เรื่องราวร้ายๆต่างๆที่เคยสร้างปัญหาต่อกัน จะทำความเข้าใจและคืนดีกันได้ในช่วงนี้ สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมก็ยังนับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภ ดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมถุนคือดาวอังคาร สำหรับด้านโชคลาภช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะวันที่ 26 สิงหาคม ต่อเนื่องมาจากช่วงกลางปี ถึงวันที่ 19 ตุลาคม ดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพตนุ ช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่โชคดีเสมอๆ มักจะมีเพื่อนฝูงไปมาหาสู่อยู่เป็นประจำ และมักจะนำโชคลาภมาให้ ทั้งด้านธุรกิจการเงินและธุรกิจการงานอยู่อย่างไม่ขาด โชคลาภที่ได้มาส่วนใหญ่ มักเกิดจากความรู้ความสามารถของเจ้าชะตา อีกทั้งยังจะมีโชคลาภที่มาจากด้านรายได้พิเศษในธุรกิจต่างๆ หลังวันที่ 19 ตุลาคม ไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน มีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจ ช่วงนี้ด้านโชคลาภด้านการเงิน และโชคลาภด้านการงานชะลอตัวลง เพราะดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจ ส่งผลให้โชคลาภมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวและตกต่ำลง แต่การที่ดาวอังคารโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนแห่งการงานเป็นคู่สมพล และดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภตรีโกณกับดาวศุกร์และดาวพุธ ส่งผลให้ด้านโชคลาภยังให้ผลดีแก่เจ้าชะตา ถึงโอกาสโชคลาภใหญ่จะยังไม่มีเกณฑ์ แต่ก็ทรงตัวอยู่ได้ไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมถุนช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุน ทิศประจำตัวตนคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทิศแห่งการเงินคือทิศเหนือทิศแห่งการงานคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนบนแถบจันทบุรี ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทย ทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันออก สำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางออกจากบ้านเลือกเดินทางไปทางทิศสิริมงคล จะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจต่างๆเลือกเดินทางไปในทิศทางที่ดีหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล ซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปทางทิศที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีเมถุนครับ สำหรับตัวเลขที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนคือ เลข4เลขประจำตัวตน เลข2เลขแห่งการเงิน เลข5เลขแห่งการงานเลข3เลขแห่งโชคลาภเลข8เลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลข5เลขแห่งการงานปักธูป19ดอกบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิ เลข2เลขแห่งการเงินปักธูป15ดอกบูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติเลข8เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูป12ดอกบูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไล เลข3เลขแห่งโชคลาภปักธูป6ดอกบูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ